พูดหน่านี่คือสนามเด็กเล่นของเขา พูดหน่า ปีนป่ายตั้งแต่เช้าเลย แถมกินข้าวคำใหญ่เติมพลังด้วย ลุกขึ้นมา จะได้มีพลังปีนกองข้าว โอ้โห ดูนะดูเขาปีนกองข้าวนะ เขากำลังหาทางขึ้น เขาจะขึ้นทางนี้ เขากำลังปีนขึ้นอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอ้เป็นไงล่ะเจอพลังข้าวเหนียว พร้อมกับปลาทู สุดยอดไปเลยครับผม โอ้โห เขาปีนป่ายเก่งมาก นี่เขาเป็นนินจากับชาร์จมาเกิดหรือเปล่านะ โอ้โห ดูเขากำลังจะสไลด์ลง ดูก่อนเป็นไงล่ะพลังมือตุ๊กแก อาจจะเป็นเพราะว่าเขากินข้าวเขาเลยมีพลัง โอ้โห อึบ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  เป็นยังไงล่ะ เก่งใช่ไหม ตบมือหน่อย เขาเป็นกบด้วยนะ วันนี้เขาเป็นกบ เมื่อวานเขาเป็นไส้เดือน งาม อ้ำ นี่เห็นไหมเขาว่ายน้ำได้เขาเป็นจระเข้ แล้วเขาจะเป็นอะไรอีก
เขาไปใจเรา
เขาเป็นไส้เดือนด้วยอือหือ เขาชอบไส้เดือนมาก เขาอยากให้แม่เลี้ยงไส้เดือนแม่ก็เลยจะเลี้ยงไส้เดือน โอ้โห เขาปีนอีกแล้ว ไส้เดือนตัวนี้ปีนเก่งจังเลย ชอบไส้เดือนเป็นพิเศษ ใครมีไส้เดือนส่งมาให้น้องเอื้อได้นะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหสุดยอดมากเลย โอ้โห
นี่ไม่เขาเอาเรา
เหรอคะ แม่เริ่มรู้สึกหิวข้าวแล้ว โอ้โห เดี๋ยวไปเรียกพี่เอื้อมพี่อุ้มมากินข้าวด้วยดีกว่า